สวัสดีครับ พบกับบังรอนที่ช่องbonsaiปลายด้ามขวานนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาทำการเปลี่ยนดิน ต้นยี่เข่งนะครับ ต้นยี่เข่งนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ ที่เป็นสายพันธุ์เดียวกันกับต้นตะแบกนะครับ หรือว่า ต้นอินทนิลนะครับ ซึ่งจากการที่ได้รับข้อมูลมานะครับ ต้นยี่เข่งเนี่ย จะมีต้นกำเนิดที่ประเทศจีนนะครับ ซึ่งถ้าผิดพลาดยังไงนะครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ เขาได้เอามาทำbonsaiนะครับ เพราะว่าต้นยี่เข่งนะครับ ก็เป็นอีก หนึ่งชนิด ที่มีความสวยงามมากนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของดอกนะครับ ดอกมันจะมีกลีบเล็กๆ จะเล็กกว่า ดอกของต้นตะแบกนะครับ จะมีลักษณะเป็นกลีบเยอะๆ คล้ายๆกับต้นตะแบกเลยนะครับ เพียงแต่ว่า มันจะเล็กกว่า ทั้งนี้นะครับ ดอกของต้นยี่เข่งเนี่ยมันจะมีอยู่หลายสีด้วยกันนะครับ ก็จะมี สีชมพู สีขาว สีแดง แล้วก็จะมีสีผสมอีกด้วยนะครับ ลักษณะของใบ ต้นยี่เข่งนะครับ พอดีว่ายังเหลืออยู่อีก 2-3 ใบนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ชมเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พอดีว่ามันเป็นช่วงที่ใบร่วงนะครับ ผมได้ยกมันมาไว้ในที่ร่ม หลายวันเกินนะครับ ใบก็เลยร่วง ก่อนที่มันจะแตกตามใหม่นะครับ ผมก็เลยต้องรีบ เปลี่ยนดินด่วนนะครับ ไม่อย่างนั้นมันก็จะช้าลงนะครับ ถ้ามันแตกตาแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนดินในช่วงนั้น เพราะว่าเป็นช่วงเสี่ยงนะครับ ในเวลานี้ก็คือเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะ เปลี่ยนดินนะครับ ต้นนี้ผมเคยจัดรากมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ จัดรากในรูปแบบรากลอยนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็จะทำการเปลี่ยนดินก็จะมาจัดรากกันอีกทีนะครับ ก็ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าหลังจากการเปลี่ยนดินในวันนี้นะครับ จะทำการจัดราก ไปในทิศทางใดต่อนะครับ อีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่อยากจะเปลี่ยนดินในวันนี้นะครับ ปกติแล้วมันจะเป็นดินบ้านๆนะครับ ในวันนี้ผมก็จะทำการเปลี่ยนเป็น ขุยมะพร้าวนะครับที่ ได้มีการผสมกับ มูลวัวนะครับ ก็คิดว่าหลังจากเปลี่ยนเครื่องปรุงแล้ว มันก็คงจะมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า ดินบ้านๆมันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับนานๆเข้า มันก็จะมี คุณสมบัติที่แข็งขึ้นนะครับ เวลาเรารดน้ำ เราจะเห็นว่า มันเปียกด้านบนนะครับแต่ที่จริงแล้ว ข้างล่างมันไม่โดนน้ำ หมายถึงว่ารากมันไม่โดนน้ำนะครับ ก็ บางทีนะครับ มันอาจจะทำให้ถึงตายได้นะครับ ก็จะเป็นงานเบาๆนะครับมาให้ชมกันเพลินๆ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับรากก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะไม่ค่อยล้างรากนะครับเวลาที่จะเปลี่ยนดินนะครับ ก็เหมือนเวลาที่ผมเปลี่ยนน้ำใน ตู้ปลานะครับ ก็จะเก็บน้ำไว้ให้เหลือนิดหน่อยนะครับเป็นน้ำเดิมที่อยู่ในตู้นะครับ จากนั้นก็ทำการเติมน้ำใหม่นะครับ เพราะว่ามันจะเกิดความคุ้นเคยให้กับปลาตัวนั้น จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันนะครับ ก็เหมือนเวลาที่ทำการเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับเปลี่ยนดินใหม่ ผมก็จะเก็บดินเก่าไว้ให้เหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ จากนั้นก็ทำการ เพิ่มเติมเครื่องปลูกใหม่นะครับ แต่สำหรับบางคนนะครับเขามีความเคยชินกับการ ล้างราก ก็ทำไปนะครับมันไม่ผิดนะครับ ถือว่าเป็นเทคนิคของแต่ละท่านนะครับ ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการ ใส่เครื่องปลูกในกระถางนะครับ จากนั้น เราก็จะทำการปลูกต่อไปครับผม ครับไปชมต่อกันได้เลยนะครับ กระถางที่จะใช้กันในวันนี้นะครับ ก็ยังไม่ใช่ กระถางจริงนะครับ ยังคงเป็นกระถางสำรองนะครับ จนกว่า bonsai ใกล้จะจบก็จะทำการเปลี่ยนเป็น กระถางของมันจริงๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ อยากจะให้ใช้กระถางที่ ใหญ่กว่านี้นะครับ รากมันจะได้เดินสะดวกต้นก็มีความเจริญเติบโต มีความสมบูรณ์ เร็วขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับ ในพื้นที่ บ้านของผมนะครับมันมีพื้นที่ที่จำกัด ก็เลย ต้องประคับประคองไว้ก่อนนะครับ ให้อยู่ในกระถางเล็กๆไปก่อนนะครับ ครับและนี่คือผลที่ผมได้ ทำการจัดรากในครั้งที่ผ่านมานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่บิด เพราะว่าปกติแล้วรากมันจะออกมา ทุกทิศทางนะครับ มีซ้ายขวาหน้าหลังแต่ทั้งนี้ ตำแหน่งของมันไม่ตรงนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมคิดว่าอยากจะทำเป็นรากรอบๆนะครับ แต่ในเมื่อตำแหน่งมันไม่ตรง ในระดับสูงต่ำนะครับ ในระดับสูงต่ำผมก็เลยอยากจะทำเป็นรากลอยนะครับ ในครั้งนี้นะครับก็จะยกรากให้มันสูงขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเอาออกอีกสักนิด ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไม่ทราบเลยนะครับว่าอนาคตจะออกมาในรูปทรงแบบไหนนะครับสำหรับต้นยี่เข่งต้นนี้นะครับ ก็ยังคงเป็นต้นเล็กๆนะครับ เป็นต้นที่ยังไม่ค่อยสวยในเวลานี้นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นต้นที่หายากพอสมควรนะครับ มันไม่มีที่แบบว่าเราจะไปขุดในป่านะครับ มันไม่มีต้องไปหาซื้อที่ร้านอย่างเดียวนะครับ หรือว่าไปขอเพื่อน <laughs> ก็มันหายากนะครับ ต้นยี่เข่งนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับจะมีดอกเป็นสีชมพูนะครับ ยังมีอีกหลายสายพันธุ์นะครับที่ผมอยากจะได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกสีขาวสีแดงนะครับ แล้วก็สีผสมด้วยนะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านมีไว้ครอบครองสักต้นสองต้นนะครับ ไว้เป็นเพื่อนกันนะครับ เพราะว่าผมก็มีอยู่ 2-3 ต้นแค่นี้เองนะครับ ยังมีไม่เยอะนะครับสำหรับต้นยี่เข่ง และที่ถ่ายมาในทุกๆคลิปนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าในเชิงการสอนนะครับ ก็เป็นคลิปการเล่าสู่กันฟังนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ในทุกๆคลิปนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่เป็นคนที่มีความรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับ bonsai นะครับ ก็ใช้วิธีการหาความรู้เพิ่มเติมจากเพื่อนๆบ้าง ครูบาอาจารย์บ้าง จากนั้นก็จะเป็นประสบการณ์ที่ได้ประสบมานะครับ สุดท้ายก็อยากจะบอกให้กับทุกคนว่า ขอให้มีความสุขในการเริ่มต้นทำ bonsai ด้วยนะครับ มีความสุขในการที่ มีการเลียนแบบต้นไม้ใหญ่ในธรรมชาติ เพราะว่ามันก็เป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดีย มีความเพลิดเพลิน เสริมสร้างจินตนาการของเราได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ